สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็ ขาหมูคือเก่าพี่น้องคนไหนเห็นบ่ อ่า อ่านเชฟกำลังพากันจัดการอยู่ อันครับ อันผู้มาซอยนี่พี่ละพี่น้องกันหมดว่าลาอ้น
น้องกัน
เออ
ไอ้กระโดดแท้
อ้ายกระโดดเด้อ้
โอ อันพูด
สร้างเด่นนะนะ
เออ
มาเห็นเรือนหลังนี่แหละ
ผู้ใส่เสียแขนยาวทหารนี่เนาะ
เออ
ที่ว่าจีบกับสาวน้อยหันติตะกี้นะ
เออจีบก็สาวน้อย
<laughs>
คนนี้แหละ
เออ
คนนี้แหละจีบก็สาวน้อย
โอ้ยหน้าตาเราก็รอได้แล้วห้องกันแขวเราห้องกันนั่นซื้อน้อยเนาะ เออแขวแต่ว่าหน้าคมไข่เลยพี่น้องไงคันมัน เออเขาเฮ็ดได้เด้ คือซุมื้อนี่เขาเฮ็ดแขวให้ไม่ได้แล้วคือมื้อกันว่าแต่มีเงิน
บ่ได้แล้วมันบ่น้ำร้อนแล้ว
<laughs> เอาพี่น้อง
ก่อนถาน้ำร้อนก่อน
มื้อนี้ก็ล่มหมูกันคือเก่าเด้อพี่น้องแต่โตใหญ่กว่าเก่านี่โต 3,000 ว่าซั่นน้องมนต์ว่า น้องมนต์เป็นเจ้าภาพคือเก่า
คอยเห็นคอมเมนต์ว่าพวกอันคอมเมนต์ท่วงว่า
ลงวางได้ล่ะ
หมูทางลาวคือแพงแท้ มันแพงนำแบบว่าหมูเป็นโตนะนี่เขาเฝ้าในข่อยก็ซื้อมาแพงเด้อสิเจ้า
โอ
ต้องข่อย้ซื้อเขาเขาก็ซื้อแพงข่อยมีแต่เอาค่าข่อยเลี้ยงดูเพิ่มขึ้นมาเล็กๆน้อยๆเด้อ
เอ อ บ่ยังไงถ้าว่ามันราคามันบ่คือกัน
หมูทางไทยกับแพงคือกันนั่นแหละหมูหันกับตัวหนึ่งกับ1,500ตัวน้อยๆ
บ่ข่อยเห็นคอมเมนต์ว่าทางลาวทางไทยคือถือ
อืม
ถ้าสิไปซื้อหมูตลาดนั่น
หมูเป็นโตคือว่า700-800ว่าซั่นเพิ่นว่าข่อยเห็นคอมเมนต์น่ะนะ
เอ อ
บ่มีดอกสิซื้อใส่700-800
แต่ละเปิงบ้านก็บ่คือกันเนาะ
เอาจักแล้ว
บ่มีดอก
อืม
ข่อยเห็นคอมเมนต์แนวนั้นน่ะนะข่อยก็เลยืแบบข่อยอธิบายว่า
อ ม
ถ้าซื้อเป็นตัวน่ะมันจะแพงกว่าเราไปซื้อตลาดตลาดน่ะมันจะถูกกว่า
คือเพิ่นเอาเครื่องในหยังออกหมดแล้วเนาะอันนั้น
แม่
แม่น
เนาะ
ตลาดน่ะคือเขาสั่งเป็นเนื้อมันเลยอยากได้แบบไหนก็เลือกเอาแต่นี่เขาซื้อมาเป็นโตเห็ดเป็น
อื มพี่น้องมัน
อันนั้น
โตพี่น้อง
มันหมูพันธุ์ใดอันหมูลาบ
อื มแม่นๆอันนี้เป็นหมูสีดำแม่นพี่น้อง
หมูเฮาเลี้ยง
หมูกี้นี่
มันก็บ่ดำดอกมันก็ดอนหั่นแหละพี่น้องมันมีตัวดำตัวดอนความหมายคือว่า
เออตัวดำตัวดอน
หมูคนเลี้ยงกับอันหมูพันธุ์ที่เขาเลี้ยงอันหมูอาหารน่ะมันราคามันสิคนละราคากัน
เอ อ โอเคเนาะล่ะเนาะ
จ้า
คุณพี่น้อง วันนี้ก็พากันสิเผาบ่คือจังไดพี่น้องลกคนแล้วบัดนี้ เสียงเพลงอะไรเด้อพี่น้องสนั่นหวั่นไหวอยู่ เอาพี่น้องบัดนี้ อันนี้ ทางประเพณีทางพี่นี่เขาเจ้ามัก เผาเอาเด้อพี่น้องเด้อส่วนมากก็เผาเอาแต่บ่าวเพชรก็บ่อยากไปถ่ายใกล้เพราะว่าญาติมันติดความรุนแรงนะพี่น้องนะ แต่พี่น้องเห็นบรรยากาศวันนี้ก็โอเคเนาะ เสียงดนตรีก็สนั่นลั่นไหวอยู่ ทั้งพุ่นก็วงหนึ่งทั้งพี่ก็วงหนึ่งคนละวงเลยพี่น้องเอ้ย โทษนะอลังการงานสร้าง อันนี้มองจากเฮียนนางอ้นใหญ่ไปกระเดนเฮียนโอ้บ่ผิดมองจากเฮียนอ้นน้อยไปเฮียนอ้นใหญ่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้พี่น้อง มาเฮ็ดอยู่ในสวนน้องเมฆนี่แหละ อันนี้ก็คอกไก่อ้นน้อยแต่ว่าอ้นน้อยเพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปสวรรค์พี่น้องเพิ่นไปเล่นน้ำญาติพี่น้องเพิ่น อันนี้ก็เฮียนอ้นน้อย เฮียนอ้นน้อย กำลังเผากันเลย เดี๋ยวให้เพิ่นเผาไปก่อนพี่น้อง มันน่ะ มันลวกน้ำร้อนมันก็บ่ไหวทีละต้องเผาเอาเลยเนาะ โอเคพี่น้องโอ้ เจ้าของเฮียนมายืนเบิ่งแล้วพี่น้อง <laughs> เอาให้เพิ่นล้นไปก่อนเด้อพี่น้องเอาพี่น้องล้นเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็ถึงขั้น ที่ซอยแล้วติแม็กมาเนี่ย <laughs> อันเบ้าแม็กนี่ก็บ่แม่นผู้ใดลูกนางหมอก เป็นลูกไส้กกของนางหมอกเบ้าเสียดำเนี่ยนางหมอกเนี่ยเป็นเสี่ยวฮักน้องม่นเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่ลูกแต่หลานพี่น้องอันนี้ก็ เพื่อนร่วมงานกันนะเสียดำไอเสียดำกำลังหันอยู่นี่ไอทรงยินเนี่ยนะ อันนี้ก็เป็นคนเฮ็ดงานร่วมกันนะ อันนั้นก็เป็นไอ้เบ้ากระตัวเสียทหารน่ะนะ เอาพี่น้องเอาไอ้เพิ่นขาไปเสียงเพลง
เขาบอกเขาโอนอีแม่อยู่
เอาพี่น้องบัดเนี่ย
โอนอีแม่นะไหม
อันนี้ขาที่เราป๊อดขาเนี่ยเนาะที่เขาเป็นหนึ่งเนาะ หนึ่งเปื่อยจำเจียวสมเนาะใส่มนยกโชว์ได้ไหม
เราก็สิอยากมาอยู่
ยกโชว์เอ้ยเพิ่นลุกสี่ขาเรียบร้อยพี่น้อง
ขาหลัง
ขาหลังสี่ขา เอาพี่น้องเอาพี่น้อง
เอาหัวมันนะฮะเอาไว้
เรียบร้อยพี่น้องอันนี้นะ เรียบร้อยแล้วพี่น้องยังแต่โตนั่นแหละมันนี่เนาะ แกเป็นคักแท้ ผลผู้คุมงานเลยพี่น้องนั่งกันถึงผล <laughs> ผู้คุมงานพี่น้อง พี่น้องอันนี้กาหน้าจะเพิ่นย่างยังบูบันเนี่ย อันหน้าอันนี้มันส่วนใดมันล่ะเนี่ย บักไข่หลังเด้อพี่น้องเด้อ บักไข่หลัง <laughs> บักไข่อ่ำมาตอนพี่น้อง อันนี้กันเอามาพ่อสวัสดีครับอยู่ดีไม่แห้งเด้อพ่อเด้อ ครับครับ <laughs> เอามาเจ้าน้อยไม่กินหมูกันมาเอาหมูน้ำเมียกินน้ำเด้อ
กำลังสิพูดเลย
ว่าเอาให้ซื้อเตาครัวกันแล้วเดี๋ยวให้เราเมียกิน <laughs> ให้เราเมียกินผลน้ำพี่น้อง เอาโอเคเดี๋ยวเจ้าน้อยไม่กินนะพ่อเด้อ โอเคครับเอาพี่น้องอันนี้เป็นการล่มเรียบร้อยแล้ว พูดอะไรแม่โคมน
พูดละ150,000
โอ้ยว่าแต่ยาน150,000พี่น้องเลย
แสนกีบพูดละ200 กว่าบาท
<laughs> โอ้พูดละ200พี่น้องไง200 กว่า
200 กว่าบาท
ป้าวันนี้ข่อยเก็บคอแล้วข่อยไม่กินน้ำแข็งพี่น้องเลย
ประมาณ 250ได้บ่
เสียงข่อยเปลี่ยนอีกแล้ว
มานั่นแหละ ฮอดบ่วะบ่ฮอดครับ
เอาไอ้เพิ่นกันโอ้ได้เคฟมาไอ้แล้ว
บ่ฮอด 250นะ
ไอ้เสียดำเฮาเราเก่งขนาดเฮ็ดปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเข้าเดียวกับอัน กับเบาหน่อยนะ เอาคักขนาดได้บักหลาย
มาเรายืนอยู่หนาอยู่ที่หนึ่งเนี่ยเอิญแล้วก็ได้ที่มีเห็นแล้วยางมาทาง
ทางคุณก็ล่างใส่ล่างหยังมันพี่น้องไง
นี่ได้โทรอยู่บ่ฮะ
ได้หลายเติบ
เห็นเรายืนเราไปจับโทรศัพท์
อุ้ยตับไปหมด เห็ดเจียวสมนี่คักน้อยๆเนาะ <laughs> เออ มันเข้าแต่ไหนเลย
ตับไปเห็ดเจ็ดตอนเด้อตับจะได้มาเพชรในถุงเลยเฮ้ย
บักเพชร บักเพชรหรือบักพริกล่ะพี่น้องเอ้ย
เพชรอัน ยางหนูน่ะ ตักแหวนเราเนี่ย
น้อยจะว่าหมูนี่ประมาณตัวจักโลละตัวนี้ล่ะ ตัวนี้เศร้ากลัวเลยเนาะ เศร้านี่คือ20เด้อพี่น้อง20กว่าโล
มีแนวหายแล้ววะ
เจ็บตอนมา
เศร้า อีสานลาวเฮาเขาเจ้าเอิ้นเศร้าเด้อพี่น้องเศร้าก็คือ20อีสานกับลาวเฮาก็คล้ายๆกันพี่น้อง วัฒนธรรมคือกันเอาในหลายเติบตับนี่ป้าตับเนี่ย
เจ็ดตอนได้ตับอ่ะ
นี่ตอนนี้
เอ้ยตับ
ตับกับเจ็ดตอนเด้อ
อันนี้เขาเอิ้นสดของแท้พี่น้องอันนี้ สดแบบออกจากตูมันเลย
ใส่อีก
อุ้ยเขียนแกนยำเนี่ยวัดวัดเลย
เอากัดไหมกัดไหมกัดไหม
เว้ย <laughs> พี่น้องเมือง ไปยากดิ <laughs> พี่น้องเออ
กำลังทาเกลือทาเกลือแน่อะไรกันน่ะเกลือ
เอาเลย ฮะ เอาหน้าถ้าเกลือนั่นแหละ
ทาเกลือแล้วกระดาษ
เอาเป็นใบกระเทียมอยู่โอเคเดี๋ยว เดี๋ยว
ได้เกลือไหน
ไหนล่ะ เออเดี๋ยวไอ้จัดการมา
มาคอยเห็นไหม
เอาหน่อยเอา
ใส่บ่ไปนัว ใส่บ่ไปนัว
อัน ใส่นิดก็ได้
รสดีเกลือรสดีเกลือหันมันเนี่ยว่าเชือนมันแน่มันนาโพด
อันนี้เก็บบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้น้องข่อยเห็นไหนเออเอา อันนั้นอันนั่งอ้วนนั่น
ปลาเห็ดเจ็ดพูด
ข่อยถามกาหน้าเอากาหน้าเจ้าย่างงั้นนะกาหน้าย่างไข่หำมาสั่น <laughs> โอ้คือ
น้อยก็มัน
เดี๋ยวให้น้องมันย่างก่อนเด้อพี่น้อง มดอันนี้มันใส่อ่อนมันนี่นะ
มือกันเอาก็เลือกพูดแล้วก็กินภรรยา
ใส่อ่อนมันเด้อพี่น้องเด้อป้าตัว
เขากินเองจ้ะ
ย่างนี่โคตรสุดยอดเด้อนี่นะ
สองคนนี่พูดหนึ่งก็ไม่กิน เข้าใจยัง
เอาสำหรับเคฟเนี่ย
พูดหนึ่งกับเจ้าภาพ
สำหรับเคฟเฮาให้เด้
เจ้าภาพก็ให้กินพูดหนึ่งนั่น
เฮาให้เพิ่นเด้ผู้ขาน่ะ
โอเค
ผู้เฮ็ดน่ะ
ผู้พาให้แล้วพูดหนึ่ง
เออ
พูดหนึ่งนะเจ้าภาพเอาพูดหนึ่ง
ไอ้เสียดำนี่เด้
คนกินเอากันนี่เด้ก็กินนี่เด้เขาก็เข้าใจ
เอ อโอเคโอเค
ทุ่มเช็ดอันทุ่มอ้ายเขานี่เด้
ขายพอขายแค่หาพูดพอ
อืม อืมอืม
บ่ได้อันกำไรกำเลยยังดอก
อืม
ได้กระทาง
ได้แต่กินนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้อยากได้กำไรดอกได้กิน
อืม
ถือว่ากินปีใหม่น้ำกันเนาะอ้ายเนาะ
ขายแค่หาพูด โอเคเข้าใจตามนั้นเนาะ
อืม
มากินหมูกินปีใหืม่น้ำกันแหละพี่น้องเอ้ย
อ ม อืมอืม บ่ยังไงซะเฮาก็ต่างเลี้ยงกันเนาะ
ต่างเลี้ยงอะไร
ต่างเลี้ยงกัน
ถามหากำไรบ่มี
บ่ได้คิด
ขาดทุนจัง <laughs> มันก็ได้กินนะเด้ที่
ขาดทุนยักก่อน
เออได้กิน
ว่ายังแบบนั้นเนาะพี่น้อง
กำไรเฮากำไรก็คือความสุขกันล่ะ
แน่นั่นแหละคือความสุขแม่นถูกต้อง
เฮาได้แบ่งปันเนาะ ได้แบ่งปันไอ้น้องกินกันพี่น้อง
หมูตัวนี้3,000เด้อพี่น้องเด้อไม่ได้ถือเด้อ
แม่น ความสุขคือเราได้แบ่งปันกันให้กันนี่แหละพี่น้อง
ขายได้พอ
ขายพูดละแสนบาท
เออโอเคพี่น้องเอาให้น้องมันเฮ็ดไป โอ้เชฟหน้าเห็นหยังน้อเชฟหน้านะ เอาขอถามนะครับเชฟหน้าเห็นหยังเชฟหน้าเนี่ยนะ ตำแก้ว <laughs> เออตำแก้วจุวะล่ะ เอาได้หัวได้หยังมากพี่กาหน้าก็ได้พี่น้อง
หลายแล้วเนาะนี่กันเนาะ อ้าว พอแล้วก็ได้ไปกิน
เอาบัดนี้ตับนางอ้นครับไข่หำกาหน้าอย่าลืมเด้อมันสิใหม่เด้อนี่เด้อเดี๋ยวจะไปพีก้อนบัดนี้
พูดนะพูดไป
น้องแม็กก็เป็นแผนกปิ้งย่างพี่น้องเอ้ย ลูกไส้กกสาวหมอก เอาบัดนี้พี่น้องเย่น้องเทศหยังบัดนี้
โอ้ยสิเฮ็ดอันนี้เด้อเฮ้ย
ที่แบ่งนี่
แบ่งแล้วว่าเอาเบิ่งน้ำเนี่ย
เอาปาดนะปาดนะปาดนะ
ปาดปาด
จับ
เอาไป
มาแล้วเอามาล่างเลย
แบ่งกันแล้วพี่น้องบัดนี้
มันมันยัง
ซีนมันเลย
บ่จักซีนบ่คือถามน้องว่ามันหยัง โอ้แบบว่าของไผติ
พูดอยู่จ้า
แยกซีน
<laughs> บอกใครก็บอกหยอกเจ้าซื้อ
มันเหนียวเด้ ล่างแต่ว่าสุเจ้าผู้เหม็น
เอาพี่น้องบัดนี้
โอ้ยดึกตัวก็นางมันจะต้ม
เอาผ้านี่ล้างล้างล้าง
มาปูอีนี่
ห นังมันป่านหนังหมูปลาเนาะ
พอแล้วนะกูจะไปเฮ็ดหมูมา
เฮ็ดนี่
ว่าเย็นมันเย็น
แม่ยังน้ำคือสัตว์ออกมาคัก <laughs>
เอา หนึ่ง
มานะ
เจ็ดกองแหละเนาะเอามาเห็ดกอง
เอาพี่น้องเบิ่งน้องม่นปั่นเด้อบัดนี้เด้อ
อะไรเห็ดมันอัน
อย่าเป้าอย่าเป้าจัดแจงก็จะได้มันบ่นั่นก็เอ็ดมันเป็นเจ็ดกองก่อน
เออเจ็ดกองตัวใดมันน้อยก็จับใส่
แล้วเราแนบเบิ่ง เออเข้าใจแน่
นี่คือพอมาวางก็งงมึงมน
<laughs>
โอ้
มันคนละพ่อ
เออ อีอันนี้
กูไปใส่เทือละตอนก่อนวะ
อย่าข้าวนะกูใส่แบบนี้ก็แนมเบิ่งเอานี่ต้อง
ให้มันทอๆกัน
นับกองนะนับมึงดูนับมึงให้กูแน่
ทอๆกันหมดทุกคน
มันสิบ่ท่อกันนะบนมึงเห็ดแนวนี้นะ
พอ
เข้ากองนะฮะ
เป็นของเก้าฮอตชิปไปแล้วบัดนี้ ลงโลด
เอาได้เก็ดกองกันเนาะวันนี้เนาะ
กำลังใหญ่เด้อ
หนึ่ง เอาเฮ็ดใหม่เหมือนเฮ็ดผิดเป็นเก้ากองวันนี้เฮ็ดเจ็ดพี่น้อง คันยืนสีภาพสีงามกว่าพี่น้อง ให้เบ้าน้อยเฮ็ดซอย กองละแสนกว่าเด้อพี่น้องหรือว่า200กว่าบาท
ตอนนั้นมันเสร็จก็เอาออกไปไว้กิน เออแมน
ตัวนี้บ่มีตับเด้อมึง
ได้เอา
บ่ได้เสพไป
ให้เพิ่นปั่นไปคนพี่น้องจังเบิ่ง เอาพี่น้องจะประมาณนี้เนาะ กองประมาณนี้โอ้ก็หลายเติบเด้ไปซื้อตลาดบ่ได้หลายปานนี้เด้
โอ้มันก็หลายเลยเนาะ
ซื้อตลาดได้หน่อยกว่านี้เด้เนาะ
โอ้ยังกระดูกอีก
กระดูกมาอีกกระดูกยังอีกกระดูกเลย
ยังกระดูกอีกคนน่ะ คนยังกระดูกอีกเด้พี่น้อง
ต้องตัดได้บ่ยายมันคือยัง
ใส่อีกใส่ก็ต้องตัด
หมดลูกกันบ่นั่นคือหยัง
บ่แล้วอันนี้เขาเอาไว้กินเฮ็ดใจซ้ำนี่เพราะว่าเขาเฮ็ดใหญ่แล้ว เออเขาเฮ็ดใหญ่แล้วพ่อนี่เขาไว้กินน้ำ แม่น
งานแต่งงานดองข่อยกับนางมนต์เด้อพี่น้องเด้อ
มันตกโลกมันต้องได้ใส่เบิดไป
อันนี้งานแต่งเฮาอันบ่แม่ งานแต่งคนจนเนาะ
เอาเห็ดพูดใหญ่อันนี้หัน
<laughs>
ตัดเด้อได้กอดเถอะ
มันกอดมันแน่
มนเจ้าได้ยินบ่ในงานแต่งเฮาแม่นบ่
กอด
<laughs> เออ
หัวใจหัวใจนี่ต้องแบ่งเป็น
หัวใจ เอา
หนึ่ง
ได้แล้วมาซอยเลยหนุ่ม
ได้หลายนี่มันนี่เอากระดูกมาอีกได้พี่น้องวันนี้
หลายอยู่น้ำมันมันหลาย
อืม
โอ้ยกระซำแฟนหาแล้วเอ้ย
เอามานี่ขอจะมาปิดคลิปน้ำน้องข่อยเด้อพี่น้องเอาเลยไอ้เอา ครับครับ
เอาเส้นหนัก
อยู่ดีมีแห้ง ใส่หน้าบ่เนี่ยมาปิดคลิปน้ำน้องหน้าเด้อพี่น้องบ่เนี่ย
เป็นอะไรนี่
เดี๋ยว
อันนี้ เออจนจ่อยเนาะ
มันย่างสุกโพดเลย
โอ้
ตับหวานนี่
เออนี่ตับหวานไข่หำ
ไปนี่
เอาโอเคพี่น้องให้กาหน้าอันนี้แก้วกาหน้าเฮ็ดเมื่อกี้เนาะล่ะเนาะ
เอาลูกเพชรนะซิมมันก่อนตอนหนึ่ง
โอ้ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอา
ภาพก่อน
แซ่บ สุดยอดเอาหน้าพี่จีบายในหน้าแล้ว สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ก็ทำการหน้าครับ ครับ